ทันตแพทย์หญิงรัชนกนุชพ่วง ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรม และใช้บริการทันตกรรมสาธารณะฟรี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงพยาบาลของรัฐบาล และโรงพยาบาลของเอกชนทุกแห่งที่ร่วมโครงการ ทันตแพทย์หญิงรัชนกกล่าวว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดแรกในการเริ่มการดำเนินการหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงกรุณาโปรดเกล้า ให้ทันตแพทย์ออกปฏิบัติงานร่วมกับแพทย์ในหน่วยงานเคลื่อนที่พอสว ซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี เป็นวันสาธารณสุขแห่งชาติ โดยเน้นให้ผู้ปกครองและชุมชนเห็นความสำคัญ ในการทำความสะอาดให้เด็กตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรก จังหวัดเชียงใหม่จึงจัดกิจกรรมการรณรงค์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากให้พ้นจากโรคช่องปาก การจัดบริการทางทันตสาธารณสุข และรณรงค์สร้างกระแสให้สังคมเห็นความสำคัญของการดูแลช่องปาก ผ่านโครงการลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก และโครงการคนไทยฟันดีสดุดีสมเด็จย่า ณ จุดรณรงค์ใหญ่จุดที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ และจุดที่สอง ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงพยาบาลจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่
ของผู้สูงอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ มีการสูญเสียฟันแล้วก็
เครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย ยื่นหนังสือเรียกร้องต่อนายวิเชียรพุทธิวินยู ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องถูกนิตยสารออฟโรดฉบับวันที่ ยี่สิบสอง ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีข้อความตอนหนึ่งว่า พวกที่ทำธุรกิจโดยแสวงหาผลกำไร เป็นที่ตั้งและยืมมือคนอื่น ในการผลิตสินค้าเราเรียกว่ากะเหรี่ยง พวกนี้อาศัยอยู่ไม่นานก็ต้องล้มละลายตายไปในที่สุด คำกล่าวเช่นนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยง และชนเผ่าพื้นเมืองเป็นอย่างมาก ในเวลาต่อมา ทางบรรณาธิการนิตยสารออฟโรด ได้มีการทำหนังสือขอโทษต่อพี่น้องชาวกะเหรี่ยง เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเพื่อเป็นการก่อให้เกิดความเข้าใจที่ดี และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุข ทางเครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม และองค์กรภาคีที่เกี่ยวข้อง จึงขอร้องเรียนและยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ดำเนินการตามความที่ยื่นต่อไป พลตำรวจโทอุดมชัยมงคลรัตน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาตรวจราชการด้านการป้องกันและปราบปรามในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่โดยได้เข้าตรวจที่สถานีตำรวจภูธรสันกำแพงสถานีตำรวจภูธรสันทรายสถานีตำรวจภูธรนครพิงค์ราชนิเวศสถานีตำรวจภูธรสันป่าตองสถานีตำรวจภูธรหางดงและสถานีตำรวจภูธรสารภีตรวจสอบความพร้อมด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมจุดเด่นจุดด้อยในพื้นที่ข้อมูลของท้องถิ่นเช่นธนาคารร้านทองและร้านสะดวกซื้อตรวจการพัฒนาสถานีตำรวจการตั้งศูนย์ปฏิบัติการการควบคุมอาชญากรรมภาวะผู้นำของหัวหน้าสถานีตำรวจหลังจากตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรภูพิงค์ราชนิเวศพร้อมตรวจห้องขังชั่วคราวในสถานีตำรวจผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าจากการตรวจเยี่ยมทุกโรงพักพบว่าการดำเนินการเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้วางไว้ถึงร้อยละแปดสิบทั้งเรื่องโรงพักสะอาดจุดบริการประชาชนแบบ One Stop Service ห้องขังสะอาดไม่มีเชื้อโรคอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องปรับปรุงคือกายภาพด้านนอกโรงพักเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารแผนป้องกันอาชญากรรมที่ต้องส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าร่วมกันทำงานเป็นต้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวด้วยว่าตามแผนมีการตรวจเยี่ยมทุกโรงพักเพื่อให้การทำงานที่มีประสิทธิภาพของตำรวจหากพบที่ใดยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานก็จะมีมาตรการลงโทษตามระเบียบ
โรงพักเนี่ยส่วนใหญ่ต้อง ก็เป็นอยู่ในเกณฑ์หลักนะแต่ว่า ยังไม่สมบูรณ์ดีแล้วก็ให้ไป ปรับปรุงเพิ่มเติมให้มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้มันอาจจะแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ท่านผบตรกับท่าน รองเอกได้ กำหนดเป็นนโยบายไว้นะครับก็คือ โรงพักจะต้องสะอาด จุดบริการให้ประชาชนต้อง ดีมี one stop service สามารถให้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ดีแล้วก็ห้องขังจะต้องสะอาดเพราะว่า ผู้ต้องขังที่เข้ามา อยู่เนี่ยเขาต้องอยู่ ไม่ใช่อย่างสกปรกมีเชื้อโรคอะไรเงี้ย ที่ดูมาสามโรงพักก็อยู่ในเกณฑ์ อยู่ผ่านเกณฑ์อยู่ครับ เราก็ จะพยายาม ตรวจแล้วก็ให้นโยบายมาให้ทางภาค ท่านรองสมพงษ์ก็มาดูด้วยตัวเอง เพื่อจะไปกำชับกำชาให้การปฏิบัติมันถูกต้องตามนโยบายที่ท่านผบตรได้วางไว้ครับ
ที่ห้องประชุมอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดพิธีในวันพยาบาลแห่งชาติโดยมีกิจกรรมการออกบูธเกี่ยวกับการเรียนรู้การทำหน้าที่ของพยาบาลและการจัดประชุมทางวิชาการเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในฐานะที่พระองค์ท่านทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อวิชาชีพพยาบาลและให้การประกอบวิชาชีพพยาบาลได้ตระหนักและสำนึกในหน้าที่เป็นการเดินตามรอยพระบาทในการสร้างสรรค์สุขภาพที่ดีทั่วหน้าให้แก่ประชาชนและเป็นศูนย์รวมความสามัคคีของพยาบาลทั่วประเทศการจัดกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติของทุกปี ได้รับความร่วมมือและความสนับสนุนเป็นอย่างดี จากสมาชิกพยาบาลและผดุงครรภ์ทั่วประเทศ เนื่องจากพยาบาลทุกคนต่างร่วมกันตั้งปณิธาน ที่จะปฏิบัติภารกิจตามเบื้องพระยุคลบาท ให้สมกับคำขวัญวันพยาบาลแห่งชาติที่ว่า การพยาบาลก้าวไกล เพราะน้ำใจเหล่าพยาบาล เสียสละและบริการ ตามปณิธานสมเด็จพระบรมราชชนนี ฟงหวินศักดิ์อัธวินบรรณาธิการข่าว สุรพงษ์ยายินรายงาน